ออกพรรษาเบิกฟ้าสวายสุขล้นดวงใจได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสาเลิศล้ำช่างงามโสภินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ธรรม
30,000 วัดศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงามชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคามสร้างบุญปิติสุขล้ำเชื่อมสายบุญธรรม ด้วยความ ปรีดา
มหากาลทานสืบสานพระศาสนา
รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
บุญพลานำพาชีวิต พ้นความมืดมิดให้เรามีจิตผ่องใส
ทอดผ้ากฐินทอดสายธรรมให้ยาวนานไกล กฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจ ของพุทธศาสนา มหากาลทานสืบสานพระศาสนา รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย ปลื้มสุดใจจวบจนนิรันดร์ 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจ ให้ใจของเราสุขสารผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานธรรมะสืบสาน 5,000 ปีบุญนี้ยังอยู่ ผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานถึงพระนิพพานปลื้มนานด้วยบุญ กฐิน
ครับสวัสดีครับผม นายสำนวนผู้มงมาจากบ้านกระจาย ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรมาจากวัด ตะเคียนทองหนองแคนครับ รู้สึกภูมิใจที่ ได้รับเงิน จากวัดพระธรรมกายของเราไปสร้างวัดที่ วัดตะเคียนหนองแคน ต่อไปให้เจริญรุ่งเรืองครับ ครับขอบคุณหลวงพ่อ อวยพรขอให้หลวงพ่อมีแต่ความสุขความเจริญ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไปตลอด กาลครับ พิธีกรกับเขา ทำความเข้าใจกับ พวกมา ทำบุญ เข้าใจดีทุกอย่างครับ ก็มีอาหารการกินก็ สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ดีครับ ทีมงานก็มากัน3 คน มา ทำบุญ นั่งจิตอธิษฐาน ก็มีความยินดี ได้มีเท่าบ้านได้ มาเป็นตัวแทนของวัดเตียนทอง ทั้ง3 คน
กราบนมัสการ หลวงพ่อค่ะ คือ ชื่อพินแม่พินอาชญาคาค่ะเป็นตัวแทนของวัดป่าสว่างเชียงหวางค่ะ ได้รับปีแรกค่ะรู้สึกยินดีมาก ที่หลวงพ่อธัมมชโย ที่ได้ มี โครงการดีๆ ไปบำรุงพระศาสนาบำรุง ทางวัดป่าสว่างเชียงหวางค่ะ ขอให้หลวงพ่อธัมมชโยจงมีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ตลอดกาล สาธุ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจ ทางวัดค่ะ ให้ธรรมะได้ดีมาก เข้าใจ แล้วก็ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ มีคำแปลออกมาด้วย โยมแม่ก็รู้สึกยินดีมาก รู้สึกดีใจค่ะ เวลานั่งสมาธิก็รู้สึกดีมากค่ะ เข้าถึงธรรมะ เวลาหลวงพ่อพูด เราก็หลับตา แต่ที่บ้านเราก็ฟังประจำ สัมมาอรหังทุกวันค่ะ สถานที่ก็ดีเหมาะสม อาหารก็อร่อย <laughs> ดีมากเลยค่ะ ภูมิใจหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ยืนยงธำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทย ทุ่มกายใจสร้างบารมี